หัวอกคนเป็นพ่อใจสลายได้หอมลูกแค่1 นาที ก่อนจะเป็นคนปิดระบบช่วยหายใจด้วยมือตัวเอง หัวอกคนเป็นพ่อได้หอมลูกแค่1 นาที ก่อนจะเป็นคนปิดระบบช่วยหายใจด้วยมือตัวเอง ไม่มีพ่อคนไหนทนได้หรอก ลูกๆค่อยหมดลมไปต่อหน้า จำไม่เคยลืมตลอด2 ปีเก็บไว้คนเดียว วันที่ 4 ตุลาคมสมาชิก TikTok ซึ่งเป็นพ่อได้โพสต์คลิปใจสลาย หลังบอกความในใจที่เก็บไว้คนเดียวมาตลอด 2 ปี หลังจากสูญเสียลูกที่เพิ่งคลอดได้แค่ 3 วัน แถมยังเป็นคนยุติการช่วยชีวิตด้วยตัวเอง โดยคุณพ่อได้เล่าผ่านคลิปว่าหนูเกิด 30 เดือน 9 66 ที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร หนูหมดลมหายใจ 3 เดือน 10 66 ที่นี่เวลา 8:10 น.ไม่มีพ่อคนไหนอดทนเห็นลูกค่อยๆหมดลมหายใจจากไปต่อหน้าได้เลย เพราะพ่อเป็นคนปิดระบบช่วยหายใจยุติการรักษากับมือของพ่อ พ่อไม่เคยลืม หนูเป็นคนชัยนาทนะ พ่อแจ้งเกิดหนูที่นี่ ทำไมต้องเป็นพ่อด้วย ได้มาทั้ง2ใบในเวลาไล่ๆกัน สูติบัตรเกิด 30 เดือน 9 66 ใบรับรองการตาย 3 เดือน 10 66 พ่อนั่งเฝ้าหนูอยู่ข้างๆไม่ไปไหน ที่นี่เราเห็นร่างกันวันสุดท้าย วัดที่จัดทำพิธีศพ พ่อได้แค่นั่งกอดรูปหนูอยู่ตรงทั้งที่น้ำตา แม้แต่จะยกโลงหนูไปสวรรค์พ่อยังทำไม่ได้เลย ได้แต่ยืนมองน้ำตาไหลไม่หยุด คำว่าพ่อเผาลูกไม่ได้มันฝังในใจ ทำไมต้องเป็นพ่อ พ่อได้แค่ยืนมองหนูไปสวรรค์นั่งมองดูเถ้ากระดูกของหนูไหลมาตรงนี้คนเดียว ถ้าไม่ได้ญาติญาติทางพ่อ พ่อทำอะไรไม่ถูกเลย พ่อจำไม่เคยลืม ไม่มีพ่อคนไหนได้หอมลูกแค่1 นาที ตอนมีชีวิตปกติแบบพ่อของหนูนะ ฝันดีนะลูก นี่แหละความในใจของพ่อ เก็บไว้คนเดียวตลอด2 ปี ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ